คิดว่า ทุกวันนี้นี่พรรคเพื่อไทยอะนะ บางคนก็มองว่า ตั้งแต่ร่วมรัฐบาลมานะสลายขั้วสลายสีกันแล้วเนี่ยนะเป็นอนุรักษ์นิยมใหม่ไปแล้ว มาอยู่ฝ่ายนี้ไปแล้ว ไม่ใช่เสรีนิยมแล้วจริงๆในความคิดของคุณบอยมีไหม ว่าพรรคนี้พรรคเราอยู่ฝั่งไหน อะไรต่างๆหรือว่าอยู่ในหัวเลย
คือจริงๆแล้วอะไรที่ผมมองว่าอะไรที่ผ่านการเลือกตั้งมาเนี่ยมันไม่มีฝ่ายนะครับ
ใช่ไหม
จริงๆครับคือแม้กระทั่งท่านสมัยท่านประยุทธ์ผมพูดตรงๆผมก็ยังไม่ใช้คำนี้นะ
อืม
เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดโอเคสมัยที่เป็นรัฐบาลคสช.นั่นรัฐบาล
อ่า
อันนั้นแน่นอนคือตั้งตัวเองขึ้นมา
เป็นอีกประเด็นหนึ่ง
อันนั้นอีกประเด็นหนึ่ง
แต่พอเลือกตั้งแล้ว
แล้วพอเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ขึ้นมา ลงมาสู่การเลือกตั้งแล้วเนี่ย
อืม
ผมมองว่าอย่างนี้ครับ ถ้า คุณไม่เห็นด้วยกับกติกา แล้วคุณลงมาเล่น คุณก็ต้องเคารพในกติกา
อืม
ถูกไหมครับไม่ว่าเขาจะใช้อย่างผมเนี่ยผมโดนมาทุกรูปแบบเลย แต่ถามว่าผมมีการร้องเรียนไหมผมไม่ร้องผมไม่อะไรทั้งสิ้นเพราะอะไรเราลงมาเล่นแล้วในกติกาแบบนี้ แล้วเราแพ้เนี่ยเราก็ต้องแพ้ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พอมันผ่านการเลือกตั้งโดยพี่น้องประชาชนมาแล้วเนี่ยมันไม่ควรจะมีวาทกรรมเรื่องของฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายนู้นฝ่ายนี้คืออันนั้นคือเหมือนกับว่าผมเป็นคนดีอ่ะ
อืม
ผมเป็นคนดีผมยกตัวเองเป็นคนดีแต่ว่าคนอื่นไม่ดีไม่รู้แต่ว่าผมเป็นคนดีอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อืมอืม
มันก็ไม่ถูกต้อง นะครับคืออันนี้มุมมองบอยนะมุมมองผมมองว่าอะไรก็แล้วแต่ การผ่านการเลือกตั้งมาแล้ว แล้วเราพูดตรงๆว่า คนจะพูดว่าเพื่อไทยตระบัดสัตย์ใช้คำนี้เยอะ
อืม
แต่เขาไม่มองไปถึงเจตนารมณ์ของเราว่า ถามว่าการโหวต คุณพิธา เราก็โหวตให้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเราทำให้หมด แต่ในเมื่อมันเป็นแบบนี้ เราไม่สามารถรอได้บางคนอย่างพรรค ก้าวไกลเสนอให้รอ10 เดือน ผมถามว่า10 เดือนอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง
โอ้โห
ไม่รู้แล้ว10 เดือนก็ไม่มีอะไรการันตีว่า10 เดือนแล้วสวหมดอำนาจแล้ว
อืม อืม
คุณยังจะได้เป็น
ใช่
ไม่มีอะไรการันตีครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คือบ้านเมืองมันรอไม่ได้
บ้านเมืองต้องไปต่อ
บ้านเมือง ต้องไปต่อครับ
อืม
ถึงบอกว่า ถามว่าพวกเรารู้สึกยังไงก็พูดตรงๆก็กลืนเลือดนะครับกลืนเลือดท่านนายกเองท่านหัวหน้าพรรคเองเนี่ย
อืม
ทุกคนเนี่ยกลืนเลือดฮะ
คำว่าเกิดเลือดคืออะไร
กลืนเลือดก็คือต้อง มีความจำเป็น มีความจำเป็นที่ต้องเป็นแบบนี้
ที่ต้องเป็นแบบนี้
ถูกต้องครับมีความจำเป็นที่ต้องเป็นแบบนี้ พี่สำราญเองอยู่ในสื่อมา
ครับ
เป็นสิบสิบปี มีครั้งไหนไหมฮะที่มีการหาเสียงเลือกตั้งแล้ว บนเวที ดีเบตอะไรก็จริงเนี่ย พอสุดท้ายได้สุดเลย บังคับให้ตอบเลยนะผมใช้คำว่าสื่อบังคับให้ตอบเลยนะว่าหลังเลือกตั้งแล้วคุณจะไปรวมกับใคร
ก็เลยต้องลาออกกันเป็นแถวนะ
ถูกไหมฮะคือมันไม่เคยมีแบบนี้ แล้วเราก็ตอบมาเป็นกลางๆตลอดว่า ถ้าพี่น้องประชาชนให้คะแนนเสียงเราท่วมท้นแลนสไลด์เราก็จัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียว เราก็พูดอย่างนี้มาโดยตลอด แต่พอมีวาทกรรมขึ้นมามีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงเสร็จปุ๊บแล้วก็มาพูดง่ายๆมาบี้ถาม ผู้ที่ขึ้นไปดีเบต
ถ้ามองย้อนเขาบอกเพื่อไทยตกอยู่ในเกมของเขานะ
อ้าวก็ใช่ไงครับ
ถูกไหม
ถูกต้องคือพอขึ้นไปถึงปุ๊บพอจะจบรายการ ถามคำถามสุดท้ายครับ
อ่า
เลือกตั้ง หลังเลือกตั้งแล้วจะรวมกับใคร ไม่เคยมีครับ
เคยโดนถามแบบนี้ไหม
ไม่เคยผมไม่เคยเพราะว่า <laughs> ช่วงเลือกตั้งผมหาเสียงอย่างเดียวนะครับแต่คือจริงๆแล้วเราตอบมาชัดเจนนะครับเราตอบมาพูดตรงๆเราตอบมาชัดเจนแต่ความชัดเจนเนี่ย มันต้องขึ้นอยู่กับความเป็นจริง ใช่ไหมครับผมถามว่าน้องๆอย่างพรรคก้าวไกลเนี่ย คือพอชนะมา พอจะรวมเสียง คือการเลือกตั้ง ก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่พอเลือกตั้งเสร็จแล้วการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย พวกด้อมต่างๆต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพรรคการเมือง
ครับ อืม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าณตอนนั้นแค่ไปเชิญท่านสุวัฒน์ มีพี่กรณ์
<laughs>
พอไปเชิญมาแค่ข้ามคืนแค่นั้นนะมีกรไม่มีกู
อ่า
ทิ้งเลย ในการเมืองเนี่ยการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันทำแบบนั้นไม่ได้
ดูฟังแล้วคุณบอยไม่ค่อยชอบประเภทพวกวาทกรรมนะ ไม่ค่อยชอบ
มัน ไม่ชอบครับไม่ชอบเลยครับทุกวันนี้ก็โดนที่โดนอยู่ก็วาทกรรมล้วนๆ
เหรอ โอเค